นิทานเรื่องโต้งกับแอปเปิลแห่งการแบ่งปัน การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กชายชื่อโต้ง เขาเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งและชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอโต้งมีเพื่อนสนิทชื่อ เปียก ซึ่งมักจะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตนเองมีเปียกชอบเอาเปรียบเพื่อนๆและมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคำพูดของคนรอบข้าง วันหนึ่งทั้งโต้งและเปียกเดินเล่นในป่าด้วยกันจนพบต้นแอปเปิลใหญ่ที่เต็มไปด้วยผลไม้โต้งตื่นเต้นและชวนเปียกให้ช่วยกันเก็บแอปเปิลเพื่อนำกลับไปแบ่งปันให้คนในหมู่บ้านแต่เปียกกลับปฏิเสธเพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่เสียเวลาและไม่อยากเหนื่อยเขาเดินออกไปโดยไม่สนใจโต้งเลย โต้งจึงเก็บแอปเปิลเพียงลำพังเมื่อเขากลับมาถึงหมู่บ้านเขาแบ่งแอปเปิลให้กับชาวบ้านทุกคนคนในหมู่บ้านต่างขอบคุณเขาด้วยความจริงใจทำให้โต้งรู้สึกอิ่มเอิบในใจส่วนเปียกที่กลับมาเห็นทุกคนมีความสุขกับแอปเปิลที่โต้งเก็บก็รู้สึกอิจฉาและเสียใจที่ไม่ได้ช่วยโต้ง หลังจากเหตุการณ์นั้นเปียกได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นและการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจะทำให้ตัวเองและคนรอบข้างมีความสุขเขาจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีและแบ่งปันความสุขกับคนอื่นบ้าง แง่คิดของนิทานเรื่องนี้ ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการให้และการแบ่งปันการเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่และการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเอิบและได้รับความรักจากคนรอบข้าง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวในวันนี้ที่ทางเราได้นำมาให้ทุกคนได้ฟังกันเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าเข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วถ้าเกิดถูกใจเรื่องราวสนุกแบบนี้อีกช่วยกันกดติดตามกดถูกใจให้กับทางช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ